รู้แล้ว รอให้ฝนมันหยุดก่อน ฮะ <laughs>
กระชากเอวขาด
โอ้ย ฮะ
แม่งกระชากเอวขาดเลยอ่ะ
เออไหนว่าเอวดี รอรอฝนมันตกรอก่อน หนูต้องใส่หมวกด้วยลูก ใส่หมวก ยังไง
แม่งไม้เดียวแม่งซัดเลย
หมวกอยู่ในรถอะไปเอามาเร็วๆใส่หมวกด้วย อืม
เอาหนังท้องแม่หน่อยนะ
ไม่สบ อืม อันนี้ก็เปียกแล้วหนูก็ใส่ไปสิ เออ
เจ๊เตรียมพร้อม
แล้วแล้วบอกเอวดีโถเอ้ย
แม่งกระชากเอวขาดเลยอ่ะโอ้โห
ไม้เดียวเองอ่ะโหจักริน ทำไมทำงี้วะ <laughs> โอ้ยเสียชื่อหมด กัดกลางน้ำเลย ระวังลื่นหนู ไปแล้ว ระวังหลานน่ะ อืม น่ะหลุดเลยอ่ะ เอาใหม่มาเอาใหม่ พันสองรอบหนึ่งสอง <laughs> อืม โอ้ย เสียชื่อว่ะ โอ้ยจักรินทำเสียชื่อ
ต้องมา
ไปไหนล่ะลูก ไล่ดังบึ้บเลยอ่ะ โอ้ นั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาปล่อยปล่อยอย่าส่งส่ง <laughs> อ่ะส่งส่ง อ๋อกลืนกลืนโอ้โหออกตูดแล้วมั้ง เอาหวดเอ้ยโอ้โหตัวเลอะเลยโอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย ฮะ เอาขึ้นมาดูขึ้นมาดู เอาขึ้นมาดูเร็วๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวแค่เนี้ย
โอ้ใส่โลเลยเจ๊
ให้
ไอช่อน
โอ้โห
พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ปลาช่อนปลาช่อน
มีปลาย่างให้ปลาย่างให้หลานด้วยวันนี้เว้ย ไม่ได้มีปลาย่างให้หลานแล้ว
พี่อาทิตย์ปลาช่อนปลาช่อนนี่ปลาช่อนโอ้
อืม
รอดแก้วแดง
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ปล่อยแล้วอุ้ย หลุดเหรอ เอาไหมเอาไหมยังไม่โดนยังไม่โดนเบ็ด จักรินจักรินโอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหหวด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  ได้เปล่า อุ้ยได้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  เอ้ยได้แล้วเว้ยจักรินอีกแล้ว ว้าย ยังไม่รู้นะเดี๋ยวอัดอยู่นะอัดนะ เออได้ได้ได้ เดี๋ยวเปิดเปิดกระจกกันเปิดกระจกกันอุ้ยไม่ใช่ ว้ายโดแวนโดแวนว้าย
สองตัวสองตัว
สองแล้ว เอ้ยอย่า
โอ้ เจ๊มาเจ๊แอบอัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ไม่ว่าวนะครับไม่ว่าวนะครับ
เอามาให้ดูใกล้ๆดูดูดูมัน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 
ไม่ว่าวนะครับไม่ว่าวนะครับสองตัวนะครับ
เดี๋ยวจอดรถก่อน โอ้ย